ว่าไดมอนมันมีการลงมุนด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โหอะไรกันวะไหนเราลองกินดูดิคุณผู้ชมมันเยอะแน่นอน โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมีสู่รายการวิกต o r ี c แคทกันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเรมเมอร์โกรดกันเองตบมืออย่างพระภูมิใจนะฮะก่าเราจะอัดคลิปนี้ได้ผมต้องร้อยโคด่งชั่วโมงนะฮะคุณผู้ชมรู้ว่า ตื่นมาหกโมงคตื okay. ่นตื่นมาหกโมงครึ่งอ่ะโอ้แย่ครัคุณผู้ชมนี่คือคนที่ไม่ตรงต่อเวลามากๆเลยนะนะเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวเราจะพาโกดนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปเอาชีวิตรอดภายในเกมไมค์ครับกันเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วว่กโกศมึงทำอะไรวะเนี่ยว่ามึงทำอะไรเนี่ยอ๋อนี่้อันนี้คืออันนี้คือฝึกความอดทนภายในเกมไมค์ครับใช่ไหมฮะโกศ ตรงวันนี้นะโกได้เห็นไหมเรามีหนังสือมานะคุณผู้ชมคือจริงๆแล้วเนะวันนี้นะคุณผู้ชม เราจะไปเอาชีวิตรอดกันนะฮะแต่ว่าเป็นการเอาชีวิตรอดที่แบบค่อนข้างจะแอดวานซ์สักหน่อยหนึ่งก็คือว่าเราจะไม่กินอาหารปกติที่เรากินกันภายในเกมไมค์ครับนะฮะแต่ว่าวันนี้น่ะเราจะต้องไปกินแร่ภายในเกมไมค์ครับนั่นเองอ้าเงาโคตเอ้ยเพราะฉะนั้นนักผู้ชมก่อนเราจะกินอะไรเราก็ต้องไปหาแร่มาแลมนองนี้นะฮะคุณผู้ชมครับอกน่ใช่ต้องป้นก่อนโอเคเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่มดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครเบอร์พวกเราสองคนกันด้วย เะะพื่อไม่พลา<ช>คดคลิปใหม่ๆกันด้วยนั่นเองนะฮะโอเคไหนดูซิโค้ดวันหลังไหนเนี่ยเอ้ยโอ้โหประตูหลังนี้แม่งเปิดเองวะทิกตอกและไอจีนะครับผมอ่าใช่แล้วฮ<ล>ะคุณผู้ชมตอนนี้พวกเราสองคนมีบัญชีทิกตอกแล้วก็ไอจีแล้วนะฮะสามารถ <c oughs> เข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับอ่าไหนดูซิโก้ดโก้ดมึงได้แล่มบ้งไหม รู้สึกว่าตอนนี้เราจะไม่เจอเลยได้สองได้ทองมาหนึ่งใช่เหรอไหนไหนไหนดูซิไหนดูซิไหนไหนไหนเอาเอาเอามาสักอันหนึ่งเอามาสักอันหนึ่งโอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ โอ้ซึ่งหลังจากที่เราลงเจ้าตัวหมดตัวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมโก็โกดมึงลงเก็บแร่มาหนึ่งอันมึงเห็นป่ะใช่มึงเห็นสถานะด้านล่างป่ะสถานะด้านล่างของแร่เนี่ยคุณผู้ชมมันจะเปลี่ยนไปเว้ยมันจะมันจะเขียนว่า Ed ด b l บเว้ยวเออแล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็สามารถกินได้เข้าใจไหมโกดแต่ว่าตอนนี้น่ะเราต้องรอก่อนนะโกดนะเพราะว่าอาหารหลอดหลอดอาหารเราเนี่ยคือมันยังแบบยังไม่หายไปเลยนะโกดนะเข้าใจไหมโอ้ เฮ้ยเฮ้ยว้าวเฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยกดในกล่องนี้โอ้โหในกล่องนี้มีแอลมาโร่คุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยวิ่งก่อนมั้งหนึงวิ่งก่อนเอาต้องวิ่งก่อนต้องวิ่งก่อนต้องวิ่งก่อนแล้วเดี๋ยวมาวิ่กันเลยอ๋อต้องสร้างความรุนแรงกันตนเองนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะอ่ะนะกินพร้อมกันดูพร้อมกันหนึ่งสองสาม สุดยอดนะคุณผู้ชมนี่แสดงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราหาแร่เองนะะถ้าเกิดเราหาแร่เองนี่ผมคิดว่าเราน่าจะสามารถที่จะกินได้แบบอินฟินิตี้เลยนะโกดังอ้โคดฝั่งนู้นเพิ่งเห็นน่ะโกดดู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 เพิ่งเห็นน้ำชมเนื่องจากว่าตอนนี้น่ะเราเล่นภายใน Minecraft v e r s i o น1่6นะฮะทำให้เพิ่งรู้ว่ามันมีชุดเกาะวางไว้ในรูปแบบนี้ด้วยนะฮะเอ้ยไม่แจ๋วว่ะเออขโมยโอเคโกดเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราจะลงไปในเหมือง กันนะนะโกนนะโอเคหาของกินครับผมหาของกินวันนี้เราจะไปล่าของกินกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคต้องการสติ๊กใช่ไหมเอ้กูเห็นโตัวคัพแถวดีนะ รู้สึกว่ามันน่าจะมีนะนี่ไงโต๊ะคับเอาแก้มคุณเดี๋ยวจะทำการคับของไปให้โค้ดหนยุณก็สามารถกินโคได้เหมือนกันนะครับเฮ้ยจริงเหรอนี่แหละโคใช่เหรอกินโคได้ด้วยเฮ้ยโอ้โหอะไรมันแจ๋วขนาดนั้นฮะคุณผู้ชมแต่ว่าโกดนายอยู่ส่วนไหนของโลกกว่เพื่อนฮะตรงนี้มีหลุมให้เราลงด้วยว่าโกดโกดโค้ดมึงคิดว่าใต้นี้เอ้ยเดี๋ยว่านนะเอ้ยมีพีแอดอ๋อโกดมีอุปกรณ์ด้วยว่ะคุณผู้ชมโกดเท่แหมไม่น่าคับมาให้มันเลยฮะคุณผู้ชมกินแล้วเป็นไรวะเนี่ย ล่าสุดกินแล้วติดพิษนะฮะคุณผู้ชมเออติดพิษเฮ้ยโคตรนายต้องช่วยเราขุดสิเพื่อนเราลองไปกระจายกันดูโอ้เจอแล้วเว้ยโกดโอ้ยโอเคเราเราต้องหาเราต้องหาที่ลงเว้ยโกดเดี๋ยวก่อนนะเราต้องหาที่ลงทันที่เลนดิ้งก่อนนี่ไงมีน้ำด้วยเว้ยโกดโอเคเราเจอดีๆปึ๊บลงมาเรียบร้อยโอ้ยลงมาก็ระเบิดว่ะโกดเอาเรื่องชิปเป๋งเลยเฮ้ยโกด จอมตีมันจอมตีมันนี่แน่นี่แน่นี่แน่เองนะนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่เน่โอ้โหคุณผู้ชมฮะได้เป็นได้เป็นแรกเลยเว้ยนี่แน่นี่แน่เอ้ยกดไม่ต้องเผาเลย โอ้โหเราสามารถกินอาหารได้แบบเรื่อยๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็เท่ไอ้ก๊ตดทำไมนายไม่ขุดเหล็กแม่เราบ้างเราเพื่อนฮะขุดแล้วคุดแล้วคุดแล้วโอุ้ดแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมโอเคโอเคเราต้องหาดังครับดาบก่อนเลยนะคุณผู้ชมนะจุดๆนี้นะฮะเราไม่มีดาบเลยคุณผู้ชมโคตรแย่เลยนะฮะอันนี้เราปล่อยให้ก๊ตดสู้ไปก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมอ่าแถวนี้เหมือนกับว่าจะมีโคอยู่นะฮะคุณผู้ชมโคอยแ่ว่นี่นี่ไงนี่ไงเราต้องการแสงสว่างภายในถ้ำนี้นะก๊ตดนะตอนนี้เราไม่มีแสงสว่างเลยนะก๊ตดนะว่าแต่ว่าโอ ออยไม่ลงแล้วแบบนล้วนี่ะอ๋อใช่นะฮะเพราะเนื่องจากว่าเราอยากเอาชิวตรดแบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะรอบรอบนี้เราลงรอบรอบอื่นแต่ออยไม่ลงก็แจเลยเ๋ยวกันนะเอ้านี่สรุปว่าเราขับอะไรไม่ได้เลยนะวูบไอ้กดตอนนี้นายมีเหล็กเท่าไหร่แล้ะฮะเพื่อน มีเหล็กห้าจ้าโอ้มีเหล็กห้าเลยนะผู้ชมกดลองลองดูดีว uh. ่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราลองแบบคับของแหลมนองเนี้ยนะกดนะคือเราสามารถที่ใช้เหล็กแบบปกติได้หรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันคับไม่ได้ในรูปแบบนี้คือมันกินได้อย่างเดียวและเราจะ เอาอะไรครับเป็นอุปกรณ์ล่ะฮะคุณผู้ชมก็เลยต้องหวังของสุ่มมา่ะโอ้โหหวังของสุ่มเอาเร็ววะโกดอย่างนั้นมันจะยากเกินไปรูอเปล่าวะฮเพื่อนอย่างไันนะกันนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำครับของเพิ่มก่อนนะฮะยังโชคดีเลยร้ยเออมันยังโชคดีนะผู้ชมที่หินมันไม่สามารถกินได้ถ้าเกิดหินกินได้นะโกดนะกูบอกเลยว่ารอบนี้เราเอนเกมแน่ๆเลยนะฮะ๋อโคก็กินได้เว้ยโอ้โหสุดยอดไปเลยอุ้ยเดี๋ยวกันนะถ้าไม่กินโคแล้วติดพิษวะ fuck กินโค้วไม่ได้ว่ะรับไม่ได้ครับคุณผู้ชมเมื่อกี้คือออยลองรับในส่วนของทอชแล้วนะฮะซึ่งคุณผู้ชมก็เห็นด้วยคือเราไม่สามารถรับได้ใช่คุณผู้ชมโอ้โหอย่างนี้เราต้องเอาชีวิตรอดแบบมืดๆในรูปแบบนี้โอเคโอเคเอ้ยเอางี้ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลองเออเสก ทอชออกมาดีไหมฮะคุณผู้ชมเพื่อจะให้มันมีแสงสว่างสักเล็กน้อยนะฮะอ่าใช่แล้วคุณผู้ชมโอ้โหนี่แหละฮะคุณผู้ชมแสงสว่างที่ผมต้องการนะฮะไอโก้ดในคิดว่าวันนี้เราจะเจอแร่อะไรมันน่าสนใจไหมฮะเพื่อนได้เหล็กมรสาทสิบอันแล้ว แลเลยแล,เ,ลเ,เยอะเกินเอ้ยกดกดกูเจอลาพีทว่ะกูเจอลาพีทว่ะเดี๋ยวกอนนะกูเจอลาพีทว่ะเดี๋ยวเราลองดูน้ำชมว่าลาพีทเนี่ยเราสามารถที่จะกินได้หรือเปล่านะฮะเอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ยแสแดงว่าเราไม่สามารถขุดลาพีทได้นี่หว่าคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่มี พิกแอคคุเหล็กอยู่เปนหนึ่งอ๋อมีที่คุณเหล็กเว้ยคุณผู้ชมโ,ชโกลดีบพ,พอดีได้ของฟรีมาอ๋อไอโกดน,นี่แม่งโดดทุกอย่างโดดทุกอย่างที่ขวางหน้านะคุณผู้ชม้องเอาดิวะเราเอายิมวะมันต้องอย่างนั้นสิว่าโกดเออเศรว่า <ๆ S 2> <ๆ S 1> โคเป็นของที่ปูปมากเลยนะกินแล้วติดพิษอ่าใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เป็นไปได้นะฮะคุณผู้ชมโอเคเออเจอลาวาว่ะอันนี้อันนี้ไม่เถียงเลยเจอลาวาโอ้แล้วก็เจอในส่วนของเลสโตนด้วยนะฮะคุณผู้ชมเลสโตนของเราแต่ว่าเรายังไม่เจอ เอมมอลโล่เลยนะฮะคุณผู้ชมนอกจากว่าที่เราเก็บฟรีมานะโกดนะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจอไดมอนด์นะฮะคลิปนี้เราจบอย่างแน่นอนนะฮะโอ้โหจะเจอป่ะประเด็นอะใช่เออนั่นสิประเด็นคือเราจะเจอหรือเปล่านะฮะอ๋อนี่พวกสังเกตเห็นนี่เนี่ยตามที่โกดได้บอกไปนะคุณผู้ชมก็คือว่าเวลาเราขุดแร่ในรูปแบบนี้นะฮะแร่มาถูกเผาอัตโนมัติใช่ไหมโกดใช่ครับผมเหมือนเหมือนเราแบบข้อดีเลยเว้ยอย่างนี้แม่งก็จีจีอีซี่เลยสินะโกดนะฮะไอออนพิกแอคกหนึ่งอันนะฮะโอเคได้มาเรียบร้อยแล้วไป กดตอนนี้เราพร้อมที่จะลงเหมืองแล้วเพื่อนแ๋่วเราลองดูดีกว่า <Yeah. S 1> ว่า,าแถวแวนี้นะเราจะเจอเอ่อไดามอนด์หรือเปล่านะฮะเข<ร>าบอกว่า,<อ>าให้เราเข<อ>าบอก<อ>ให้เรา,เ<อ>าขุดอะไรนะ<อ>ขุดรอบรลาวาใช่ไหมข้างๆลา,าวา แล้วเราก็จะเจอไดมอนนะครับคุณผู้ชมแต่นนะเราลองลองลอง,ลอง,ลอง,ลองดูดิโ <Hello, S 1> ล้ Hello, ลดเราจะเจอไหมว่าโก้ดฮะเราจะเจอไหมว่าม,มันจะเกิดจะเดินไปจะจะเกิดเจอนี่นะคุณผู้ชมสวัสดีครับ oh. <laughs> ขุดกันเจอกันเองแล้วคุณผู้ชมไดมอนยังไม่โผล่มาเลยจะเจอกันเองเออขุดจนเจอกันเองแล้วนะฮะคุณผ <laughs> นะู้ชมไอ้โคดเมื่อกี้มึงได้ลองกินพวกแบบว่าเลสโตนหรือว่าทองไปแล้วหรือยังเพื่อนฮะ ยังยังยังนายได้ลองกินไปด้ถ้าถ้าก,กินแล้วไม่เป็นอะไรแั้งว่าไอ้โคนะปูโคโค,โคน่าจะปูท<ล>พิสุดนะครคุณผู้ชมไหนอเอาลองกินดิเอ่อทำไมมันเลสโตนนี่ทำไมมันดูเป็นของที่แบบว่ามันไม่เหมือนโดนเผาหรือว่าโกดอารมณ์เหมือนกับว่ามันกินแบบกินได้ทีละน้อยๆแลมนองเนี่ยคุณผู้ชม มันเป็นอในที่บอกว่าแย่มากๆเลยนะฮะโอเคโอเคเราลองขุดด้านนี้สิเอ้ยด้านนี้ว่ะโอ้อ่าตรงนี้อ่าเจอแล้วหมดแล้วใช่เหรอโอ้โหเนี่ยนะครับผู้ชมความหวังที่เราต้องการโอ้สุดยอดไปเลยสุดยอดโอ้ชิดกินดูนี่ครับคุณผู้โอ้เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะกดรู้สึกว่าไดมอนด์มันมีการลงมุนด้วยนะคุณผู้ชมโอ้อะไรกันวะไหนเราลองกินดูดิคุณผู้ชมมันเยอะแยะดูนโอ้ มันเหมือนกับว่าไอ้นี่หรือเปล่าโกดอารมณ์มันนายนายโอ้โหเฮ้ยเราเขาเรียกว่าเราว่ายน้ำดูปะการังคุณผู้ชมภายในลาวาเฮ้ยอ๋อเข้าใจแล้วทำไมต้องหาเพชรอย่างนี้นี่เองอ๋อโอโกดอันนี้มันอารมณ์เหมือนกับว่านี่คุณผู้ชมมันเหมือนกับว่าไอตัวไดมอนด์เนี่ยน่ะมันเหมือนกับเจ้าตัวแอปเปิลทองที่มันลงมุดนะโกดเข้าใจปะ แล้วเออส่วนโคเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเนื้อเน่าอะไรนงเนี่ยคุณผู้ชมที่แบบกินไปแล้วติดพิษนะฮะอึ้ยเป็งโควดแจ๋วโอ้โหเลือดกระเพิ่มนะฮะคันไฟตั้งสี่นาทีเนี่ยโคด คตรเข้าใจเลยเอ้ยทำไมมัน G G E ฟรีในรูปแบบนี้วะกูฮะก็ตลอดภายในวันนี้นะฮะก็น่าจะเป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมมันก็ชอบพวกเราสองคนนะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดตั้งไว้ว่าพวกเราสองคนกันด้วยนั่นเองเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะพวกเราสองคนก็มีบัญชีทิกตอกแล้วก็ไอจีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสามารถเข้าไปกดติดตามกันได้เลยก็วันนี้นะฮะพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกััััันนออกดดหห้าเจใมม่คครรบบผสสวี บ๊ายบายพร้อมกับเดมอนนะโอ้รวยรวยโชว์เดมอนโชว์เดมอนรวยรวย